คุณรู้ไหมว่าความหอมกลิ่นหอมคือเสน่ห์ของผู้หญิง น้ำหอมคืออะไรใครรู้บ้าง ถ้าพูดถึงน้ำหอม เรื่องราวของน้ำหอมหลายๆ คนจะยังไม่รู้และสับสนอยู่ว่า เอ๊ะ น้ำหอมคืออะไรในภาพภาพในหัวที่เกิดขึ้น หลังจากการดมกลิ่นได้ยังไง หรืออาจจะเป็นคำถามที่ทุกคนเคยสงสัยมานานว่า น้ำหอมสังเคราะห์กับน้ำหอม ระเหยแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เรามีความรู้เล็กๆที่จะสามารถให้คำตอบกับทุกคนได้ให้เข้าใจในโลกของน้ำหอมให้มากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวๆนะคะ หลายคนนะ ฉีดน้ำหอมไปไม่ทันผ่านครึ่งวันหมดแล้ว เสีย self ค่ะทำยังไงเราจะแบบ เอ๊ะ เราจะมีน้ำหอมติดตัวเราให้นานมีมีเสน่ห์ charming ตลอดเวลา วันนี้จะให้ สอง เทคนิคค่ะ ที่จะทำให้น้ำหอมติดตัวคุณนานกว่าที่เคย เทคนิคแรก อย่าฉีดบนเสื้อผ้า เพราะถ้าคุณฉีดบนเสื้อผ้ามันจะระเหยเลยค่ะ เพราะถ้าคุณเอามาฉีดบนร่างกายมนุษย์ ร่างกายมนุษย์จะ absorb กลิ่นได้อยู่นานมากกว่า และเทคนิคข้อที่สองนะคะหลายคนไม่รู้แน่เลยนะคะ นั่นก็คือเอาวัสลีนทาจุดก่อนค่ะ จุดที่เราจะทามีตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้นะคะ เอาวัสลีนทาก่อนแล้วค่อยฉีดลงไปค่ะ มันจะทำให้กลิ่นเนี้ยติดทนนาน และทำให้เราสวยและมีเสน่ห์ได้ตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้นะคะถ้าเกิดใครมีสินค้าแต่ไม่รู้จะนำเสนอออกมายังไง ให้มันพรีเมียม มาเจอกันในคลาส Premium Content ค่ะ ครูเงาะจะช่วยปรับ Content ธรรมดาให้กลายเป็น Content พรีเมียมที่เพิ่มทั้งผู้ติดตาม แล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับคุณได้ค่ะ